สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับ HPD Racing เหมือนเดิมนะครับวันนี้จะมาแนะนำการติดตั้งค้ำโชคหน้านะครับ ของ Toyota Yaris Cross นะครับผม จะติดตั้งเหมือนกับ Ativ แล้วก็ Veloz นะครับสามารถใช้ตัวนี้ในการติดตั้งได้นะครับ ก็จะมีขั้นตอนที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามีขา ABS เนาะ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราใช้บล็อกเบอร์ 12 นะครับ ในการถอดน็อต ยึดขา ABS ออกนะครับ ตัวนี้ถอดเก็บไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้นำน็อตที่แถมให้ในชุดนะครับ มาประกอบนะครับใส่แหวน2ตัวนะครับ ด้านบนและก็ด้านล่างนะครับแล้วก็ประกบเข้าไปกับตัวรถนะครับตัวนี้ต้องใช้มือนะครับดันขาสีดำๆนะครับ ถ้าเราไม่ดันนะครับมันจะใส่น็อตยากนะครับเพราะว่าขานั่นนะ มันจะดีดออกมาแล้วก็มันจะปิดรูอยู่นิดนึงนะครับทำให้เราใส่น็อตยากนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้สอดน็อต M10 นะครับจากด้านล่างมา มันโต10มิลนะครับเราจะเรียกว่า M10 นะครับเป็นขนาดมาตรฐานนะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตแข็งนะครับ ใส่แหวนด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับ ให้คว่ำแหวนลงนะครับดูจากคลิปได้เลยแล้วก็ขันน็อตเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับอาจจะใส่ยากนิดนึงนะครับเพราะว่าช่องมันเล็กนะครับมีลูกค้าบอกว่ามันยากนิดนึงแต่ว่า ถ้ามีประสบการณ์นะครับก็จะไม่ยากนะครับถ้ามีอุปกรณ์พร้อมก็จะไม่ยากเช่นกันนะครับหลังจากนั้นนะครับก็มาใส่อีกด้านนึงครับอ๋อมีหมาด้วยเห็นไหมน่ารักเลย โอเคนะครับก็ต่อกันเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็สอดน็อตนะครับจากด้านล่างขึ้นมานะครับเหมือนเดิมนะครับกับด้านคนขับนะครับ ตัวนี้จะใส่น็อตตัวเดียวนะครับเพราะว่าบอดี้รถมีให้แค่ตัวเดียวนะครับ น็อตรับแรงคือน็อตตัวใหญ่2ตัวนะครับไม่ต้องกังวลว่าจะไม่แข็งแรงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นน็อตขนาด10มิลนะครับใหญ่พอสมควรเลยนะครับผมโอเคหลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับ ก็เอาบาร์กลางมาใส่ได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่ประกอบฐานทั้งสองข้างนะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับโดยที่ไม่ต้องขันแน่นก่อนนะครับให้ขันเข้าไปพอมือเราหมุนได้ก็พอครับหลังจากนั้นก็ใส่น็อตนะครับ ตัวนี้ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบจากด้านนอกเข้าไปด้านในนะครับตัวนี้จะเป็นน็อต10มิลเหมือนกันครับยาว70นะครับ เป็นน็อตสแตนเลสนะครับแล้วก็หัวเป็นหัวหกเหลี่ยมนะครับที่จับกันหมุนตามเนาะหกเหลี่ยม8มิลนะครับถ้าเครื่องมือที่ใช้ในการติดตั้งก็จะมีประแจเบอร์15นะครับ แล้วก็หกเหลี่ยม8มิลนะครับ แล้วก็เบอร์12แล้วก็เบอร์10นะครับประมาณนี้ครับโดยประมาณนะครับ โอเคหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วครับให้เรามาขัน น็อตบาร์ก่อนนะครับฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนก็ได้ครับไม่จำเป็นว่าจะซ้ายหรือขวานะครับตัวนี้ขันให้มันแนบก่อนนะครับโดยไม่ต้องขันแน่นนะครับโอเคประมาณนั้นก่อนนะครับให้มันแนบ แล้วก็อีกด้านก็ขันเหมือนกันนะครับให้มันแนบนะครับเพื่อที่เราจะขันน็อตฐานที่ติดกับตัวรถต่อไปนะครับถ้าเราขันตรงนั้นก่อนนะครับมันมีโอกาสที่จะดึงได้นะครับทำให้มันไม่แนบสนิทครับ ถ้าเราไม่มีประสบการณ์ในการติดตั้งเนาะทำตามผมนะครับเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับ อาจจะมีวิธีอื่นก็ได้ครับที่ลูกค้าสามารถทำได้ ผลลัพธ์ก็ไม่แตกต่างนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับให้ยิงน็อตเบอร์ 10 ตัวนี้นะครับ ยิงลงไปให้สุดนะครับ เพื่อให้มันกดลงไปถึงตัวถังรถนะครับ ห้ามให้มันลอยอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ยิงเข้าไปให้สุดเลยเนาะ น็อตเบอร์ 10 นะครับ เวลาขันแน่นนะครับ ก็จะขันอยู่ที่ 20 นิวตันนะครับ ประมาณ 20 นิวตันเนาะ ก็จะขันไม่แน่นมากนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวใหญ่นะครับ มันเป็นน็อตแข็งเนาะ ผมจะขันอยู่ 65 นิวตันนะครับ นิวตันเมตรนะครับ ไม่ใช่ฟุตปอนด์ดูให้ดีนะครับ ตัวนี้เป็นน็อตแข็งเนาะ หลังจากที่เราขันทั้งสองข้างนะครับ ผมก็จะมาขันน็อตบาร์กลางซ้ำอีกรอบนึงนะ ตัวนี้ให้ดูที่แหวนนะครับ ไม่ได้แน่นมากนะครับ แค่ตึงๆมือนะครับ
เข้าไปไกลเลย ให้เห็นแหวน
ตัวนี้อยู่ที่ 35 นิวตันเมตรนะครับผม แต่ตัวน็อตบาร์เนี่ย ให้แหวนมันแนบไปก็พอนะครับ แค่นี้คือจบนะครับ แต่น็อตที่ยึดกับตัวรถเป็นน็อตแข็งพิเศษนะครับ จะขันแน่นหน่อยนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ ก็กลับมาดูที่เดิมครับ สีแดงสวยๆนะครับ มีสีแดงสีดำนะครับ สนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ 061-995-4546 หรือว่าจะ search แบรนด์ก็ได้นะครับ HPD Racing นะครับ ก็จะขึ้นช่องทางการจัดซื้อนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม